คุณไม่จำเป็นต้องบินไปที่ดวงดาวอื่น เพื่อค้นหาสิ่งลึกลับที่ไม่มีใครรู้จัก มีคนพบสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาบนโลกของเรา อย่างแผ่นแปลกๆนี้ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งอ้างว่า พบวัตถุแปลกประหลาดนี้อยู่ในห่อมันฝรั่ง มันมีหมายเลข serial น้ำหนัก และข้อมูลประเภทของโลหะสลักอยู่บนพื้นผิวด้วย แต่น่าเสียดายมันไม่ใช่เหรียญโบราณ และไม่ใช่กล่องรางวัลอะไรเลย มันเป็นแค่กระบวนการบรรจุที่มีข้อบกพร่อง ผู้ผลิตใส่วัตถุทดสอบโลหะนี้ไว้ในถุงบางถุง เพื่อทดสอบว่าเครื่องตรวจจับเอ็กซเรย์ทำงานได้อย่างถูกต้องหรือไม่ ซึ่งเป็นวิธีในการป้องกันเศษโลหะที่อาจจะอยู่ในถุง เช่นโลหะชิ้นเล็ก ๆ หรือชิ้นส่วนโลหะจากเครื่องจักร ตามหลักการแล้ว ระบบเอ็กซเรย์ควรตรวจจับบรรจุภัณฑ์ทั้งหมดที่มีวัตถุที่เป็นโลหะและคัดแยกออกมา แต่บางครั้งมันก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเหมือนกัน ดังนั้นถ้าคุณพบสิ่งนี้ในถุงมันฝรั่งทอด คุณควรติดต่อผู้ผลิต เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้อื่น พวกเขาจะต้องทำการตรวจสอบภายใน และแก้ไขเครื่องตรวจจับโลหะและงานด้านเอกสาร แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะยังกินมันอยู่ไหม ตัวมันฝรั่งอาจจะกินได้ แต่โปรดจำไว้ว่าแผ่นนั้นมันไม่ถูกสุขอนามัยแล้ว ตอนที่มันตกลงไปบนสายพาน แต่ไม่ต้องกังวล โดยปกติแล้วผู้ผลิตจะส่งผลิตภัณฑ์มา 2-3 กล่อง และเงินค่าทำขวัญเล็กน้อยเพื่อเป็นการขอโทษ และเนื่องจากเรากำลังพูดถึงความลึกลับของบรรจุภัณฑ์ คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมผู้ผลิตรองเท้าจึงมักใส่แท็กเล็ก ๆ เหล่านี้ไว้ในกล่อง ในบางกรณีมันจะแสดงตัวอย่างของวัสดุที่ใช้ผลิตรองเท้า แต่บางครั้งก็ดูเหมือนเป็นของที่ระลึกอันเล็ก ๆ ที่ใช้เป็นของตกแต่งสำหรับเชือกผูกรองเท้า หรือพวงกุญแจได้ เพราะมันมีรูพิเศษที่ด้านบนหรือโซ่ขนาดเล็ก แท็กโลหะที่มากับรองเท้าสามารถใช้เป็นซิปสำหรับเสื้อโค้ทในฤดูหนาวหรือกระเป๋าได้ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ผู้ผลิตรองเท้าใช้ เพื่อย้ำเตือนลูกค้าถึงผลิตภัณฑ์ของพวกเขา ดังนั้นถ้าคุณพบแท็กดังกล่าวในกล่องรองเท้าคู่ใหม่ของคุณ อย่ารีบทิ้งมันไปนะ บางทีในอนาคตมันอาจจะนำไปประมูลเป็นของวินเทจหายากก็ได้ ปลอกนิ้วมือจะช่วยป้องกันนิ้วหัวแม่มือขณะเย็บผ้า มันเป็นชิ้นเล็กๆ และใช้สะดวก แต่ว่าเจ้าปลอกชิ้นใหญ่นี่ล่ะ มันเป็นปลอกนิ้วสำหรับอัศวินในยุคกลาง เครื่องมือทำงานไม้ หรือเครื่องประดับวันฮอลโลวีนหรือเปล่า จริงๆ แล้วมันคือที่ป้องกันนิ้วแบบโบราณสำหรับปอกข้าวโพด และทำงานที่คล้ายๆกัน มีสร้อยข้อมือหนังเพื่อยึดถุงมือไว้ที่ข้อมือ และมีข้อต่อโลหะสารแบบพิเศษที่ให้ความยืดหยุ่น มันอาจมีชื่อเรียกอย่างอื่นอีก เช่นถุงมือสำหรับแกะหอยนางรม หรือสำหรับหั่นเนื้อ เพราะผู้ใช้งานต้องใส่มันเพื่อป้องกันมือจากของมีคม การออกแบบเฉพาะนี้ได้รับการจดสิทธิบัตรเมื่อต้นศตวรรษที่ 20 ในสหรัฐอเมริกา ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินอยู่ในป่า และเจอกับอุปกรณ์นี้ มีคนเอาแกลลอนพลาสติกสีน้ำเงินใส่จาระบี มีถุงติดอยู่ และแขวนไว้บนต้นไม้ มันเอาไว้ใช้ทำอะไรเนี่ย มันคือกับดักจับแมลงวันกวางแบบ DIY มีการศึกษาพบว่าแมลงวันชอบสิ่งที่เป็นสีน้ำเงินมากกว่า กับดักถึงต้องเป็นสีนี้ แมลงวันกวางจะกัดเจ็บมาก ซึ่งแตกต่างจากแมลงวันทั่วๆไป มันอาจทำให้เกิดอาการแพ้และแพร่เชื้อโรคได้ ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากให้สิ่งมีชีวิตที่น่ารำคาญพวกนี้มาคอยบินตอมคุณ อย่าสวมชุดสีน้ำเงินสดตอนไปเดินป่า สำหรับถุงขยะที่อยู่ด้านล่าง มันอาจจะถูกทิ้งไว้โดยเจตนา เพื่อเอาไว้ทิ้งแกลลอนหลังจากที่กับดักหมดอายุแล้ว ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี คาดเข็มขัดนิรภัย อย่าลืมหัวเข่าของคุณด้วยล่ะ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่ง เห็นเข็มขัดรัดหัวเข่าที่ดูไม่ค่อยปกตินี้บนเครื่องบิน และโพสต์ถามในเน็ตว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร คุณล่ะรู้ไหม มันเป็นระบบพยุงหลังพร้อมสายรัดหัวเข่า ผลิตภัณฑ์นี้ใช้เพื่อการผ่อนคลาย และป้องกันอาการปวดหลังจากการนั่งหลังค่อม และท่าทางที่ไม่ดี ลูกค้าสามารถใช้งานได้ทุกวันเพื่อการนั่ง หรือการขับขี่ที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น มันแตกต่างจากเก้าอี้ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ระบบนี้ค่อนข้างสะดวกและพกพาได้ แม้แต่นักบินอวกาศของนาซาก็ยังใช้ในระหว่างการทำภารกิจ เพื่อดูแลร่างกายของพวกเขา คุณเคยพบขวดโหลแม่มดที่เต็มไปด้วยสิ่งของลึกลับแปลกๆไหม ถ้าคำตอบคือใช่ คุณคงรู้ว่ามันเป็นความคิดที่แย่มากที่จะเปิดขวดโหลเก่าๆ จนกว่าคุณจะแน่ใจ 100% ว่ามันปลอดภัย แต่ว่าการค้นพบที่น่าสับสนนี้ล่ะ คุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าเจ้าขนปุยสีขาวนี้ไม่มีพิษ ไม่ต้องกังวล ไม่รู้จักไม่ได้หมายความว่าอันตรายเสมอไป มันเป็นแค่รังไหมที่อยู่ในขวด บางคนเก็บมันไว้เป็นของที่ระลึกจากโรงงานไหม บางคนใช้มันเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว เพื่อกำจัดสิวหัวดำและทำให้ผิวกระจ่างใส นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการค้นพบขวดที่ดูลึกลับ มันเป็นกับดักขังจินนี่ หรือจริงๆแล้วมันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะ แต่มันเป็นแค่ตะเกียงน้ำมัน ก่อนที่ทุกคนจะหันมาใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์หนักๆและดูซับซ้อนเหล่านี้ช่วยให้แสงสว่าง บางอันมีการออกแบบที่ซับซ้อนกว่าแบบอื่นๆ เพราะมันจะมีกระจกหรือแผ่นสะท้อนแสงด้วย หรือมีรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อลดความร้อนและเปลวไฟ แต่การใช้งานก็ค่อนข้างง่าย ใส่น้ำมันลงไปในตะเกียง และใส่ไส้ตะเกียงเข้าไปในช่องระบาย เมื่อคุณจุดไส้ตะเกียง เปลวไฟจะลุกไหม้ที่ปลายช่องระบาย เท่านี้คุณก็สามารถถือตะเกียงนี้ติดตัวไปได้ทุกที่ เหมือนเทียนเล่มเล็กๆ และตอนนี้คุณก็ขอพร3ประการจากจินนี่ได้เลย เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะอันต่อไปอาจทำให้คุณสะดุ้งได้ คุณคิดว่าสิ่งนี้คืออะไร เต่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ เครื่องประดับแฟชั่นชั้นสูง หรือผู้มาเยือนจากดวงดาวอื่น ผิด นี่คือฟันที่อยู่ในลำคอของปลาจวด ถ้าดูจากภายนอก ปลาจวดก็เหมือนกับปลาชนิดอื่นๆ แต่พวกมันมีชุดฟันกรามที่มีลักษณะเฉพาะ เรียงกันอยู่ด้านหลังปากของพวกมัน ฟันพวกนี้จะอยู่ใกล้กับคอ รูปร่างของฟันจะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ และอาหารของพวกมัน สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมภาพลำคอที่น่าขนลุกของมันในอินเทอร์เน็ต จึงดูแตกต่างกันออกไปเล็กน้อย ฟันที่อยู่ในลำคอของพวกมันน่าจะทำให้คนที่มีอาการกลัวรู้สึกสยองมากเลยล่ะ แต่ความจริงแล้วพวกมันช่วยย่อยอาหารที่แข็ง เช่นหอยและสัตว์จำพวกครัสเตเชียน ปลาจวดมักจะหาเหยื่อเป็นปลาขนาดเล็ก หรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แม้มันจะไม่มีฟันในส่วนหน้าของปาก แต่มันยังสามารถกินอาหารที่มีเปลือกแข็งได้ด้วยฟันที่อยู่ในลำคอ ดังนั้นถ้าคุณเคยเห็นสิ่งนี้บนชายหาด อย่าเพิ่งรีบวิ่งหนีหรือเป็นลมไปล่ะ มันไม่กัดคุณหรอก คุณจะทำอย่างไร ถ้าคุณดึงสิ่งของต่างๆ ออกมาจากร่างกายของตัวเองได้ ผู้ใช้ Reddit รายหนึ่งพบลูกบอลพลาสติกสีเหลืองในหูของเขา มันไม่ได้รบกวนหรือส่งผลกระทบต่อการได้ยินของเขาเลย แพทย์ได้พบสิ่งนี้โดยบังเอิญ หลังจากหาข้อมูล เขาคิดว่าลูกบอลนี้น่าจะเป็นลูกปืนอัดลม แต่สาเหตุที่พบมันในหูของเขายังคงเป็นปริศนา มาดูเครื่องมือนี้กัน มันทำให้คุณนึกถึงอะไรหรือเปล่า อาจเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์บางอย่าง ที่แพทย์ทำหล่นโดยบังเอิญในห้องแลบ ไม่ มันเป็นแค่ชิ้นส่วนเลโก้ พอเห็นมันอยู่เดี่ยวๆแบบนี้ก็ทำให้สับสนได้เหมือนกัน แต่มันก็แค่ลูกโป่งสีแดงที่อยู่ในชุดตัวต่อเลโก้ จบนะ คุณจะประหลาดใจไหมที่พบพลาสติกแหลมคมแบบนี้ ในห้องใต้หลังคาที่มีฝุ่นจับ มันดูคล้ายกระดานขนาดเล็กที่มีตะปูตอกไว้ แต่ความจริงแล้วของสิ่งนี้ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลย มันเป็นที่สำหรับเอาไว้ตากขวดหรือถ้วย ขวดหรือถ้วยจะถูกวางคว่ำไว้ให้อยู่กับที่ และไม่ขยับเขยื้อนจนกว่าจะแห้ง บางคนบอกว่ามันเป็นเครื่องมือที่ดีในการทำให้ขวดฆ่าเชื้อแห้ง เพราะมันช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าขวดจะไม่ไปสัมผัสกับพื้นผิวที่สกปรก